สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Hot Property นะคะ รายการซึ่งนำเสนอเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับวงการอสังหาริมทรัพย์ค่ะ และพบกับเราได้เช่นเคยนะคะ ในทุกๆ วันอังคารพฤหัสและวันเสาร์ค่ะ ในวันนี้จะมีโครงการที่น่าสนใจอะไรบ้างติดตามชมได้ในช่วงหน้านะคะ
ชีวิตมีความหมายยิ่งขึ้น เมื่อสัมผัสกับความท้าทาย ความท้าทายที่เติมเต็มความเร้าใจ เพราะความเร้าใจสร้างสีสันให้ชีวิต
Camry, the new icon of elegance.
Global Top Group ขอเสนอ Olympus City Garden คอนโดมิเนียมหรู สไตล์ยุโรปคลาสสิกใจกลางเมืองพัทยา ซอยกอไผ่พัทยาสาย 3 ตัดกับแยกพัทยาใต้ Olympus City Garden truly a new way of life คอนโดมิเนียมหรู 8 ชั้น 6 อาคาร พร้อม Commercial Area กว่า 60 ยูนิต ตกแต่งอย่างลงตัวให้ความรู้สึกหรูหรา ทันสมัย โดดเด่นด้วย Facility มากมาย ทุกยูนิตเปิดรับทัศนียภาพอันงดงามของสระว่ายน้ำถึง 5 สระ สวนหลากหลายสไตล์ พร้อมทั้ง Sky Gym ทุกยูนิต ตอบสนองไลฟ์สไตล์และคุณภาพที่ดีของคนเมือง Olympus City Garden มีบริการบริหารห้องพักหลังการขาย Olympus City Garden อีกหนึ่งโครงการคุณภาพจาก Global Top Group เปิดจองแล้ววันนี้ พร้อมรับ Rental Guarantee 7% 2 ปี และโปรโมชั่นพิเศษ รับเฟอร์นิเจอร์แพ็กเกจทันทีที่จองซื้อ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โทร 038 251 586 090 741 7417 และโครงการที่ทางรายการของเราจะนำเสนอในวันนี้นะคะ เราก็เคยได้นำเสนอไปแล้วนะคะ ตั้งแต่โครงการเริ่มเปิดขายเลยนะคะจนวันนี้เนี่ยก็สร้างเสร็จสมบูรณ์แบบตามแผนการแล้วด้วยนะคะ นั่นก็คือโครงการ Stylish เชียงใหม่คอนโดมิเนียมสุดหรูใจกลางเมืองเชียงใหม่นั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากคุณสาวนิชสุวรรณแพร่นะคะ ผู้จัดการทั่วไปบริษัทสยามเรียลเอสเตทโซลูชั่นจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะตอนก่อนอื่นนะคะ อยากจะทราบประวัติความเป็นมาของบริษัทสยามเรียลเอสเตทโซลูชั่นหน่อยอะค่ะ
ค่ะ บริษัทสยามเรียลเอสเตทโซลูชันนะคะ ก็อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ของเราก็เป็นบริษัทร่วมทุนนะคะ ก็ด้วยทุนจดทะเบียน 136 ล้านบาทนะคะ แล้วตอนนี้เราก็มีแผนนะคะที่จะเตรียมตัวเข้าตลาดหลักทรัพย์นะคะ ซึ่งตอนนี้บริษัทก็ผ่านคุณสมบัติทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ฝากไว้สำหรับนักลงทุนในอนาคตด้วยนะคะสำหรับสยามเรียลเอสเตทโซลูชันจำกัดค่ะ เป็น ของเราก็ประกอบกิจการอสังหาริมทรัพย์นะคะในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะทั้งบ้านเดี่ยวนะคะแล้วก็คอนโดมิเนียมค่ะ
ใครอยากจะทราบถึงโครงการที่ประสบความสำเร็จมากที่ผ่านมาหน่อยค่ะแล้วก็โครงการในปีด้วย
ค่ะ ค่ะก็โครงการที่ประสบความสำเร็จของเรานะคะก็จะเริ่มจากบ้านเดี่ยวนะคะชื่อโครงการ The Grand Village เชียงใหม่ค่ะตั้งอยู่ที่อำเภอสันทรายนะคะด้วยจำนวน 126 ยูนิตเป็นบ้านเดี่ยว เชิงราบนะคะทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็โครงการที่ขณะนี้สร้างเสร็จแล้วนะคะก็คือ The Stylish เชียงใหม่คอนโดมิเนียมค่ะซึ่งเหลืออีกแค่ 10 ยูนิตเท่านั้นค่ะ
ค่ะทีนี้อยากจะทราบถึงโครงการ Stylish เชียงใหม่คอนโดมิเนียมหน่อยนะคะว่าจุดเด่นของ location ของโครงการคืออะไรคะ
ค่ะจุดเด่นของโครงการของเรานะคะ location ตั้งอยู่บนถนนเลียบคลองชลประทานนะคะใกล้กับ ดอยสุเทพนะคะแล้วก็อยู่ในอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะซึ่งเดินทางสะดวกได้หลากหลายเส้นทางค่ะ
สำหรับคอนเซปต์การตกแต่งของโครงการล่ะคะ
คอนเซปต์การตกแต่งของโครงการนะคะของเราก็ตกแต่งสไตล์ modern นะคะ contemporary ค่ะแล้วก็ได้จัดแต่ง ภายในนะคะทั้งภายในภายนอกเนี่ยค่ะของเราเนี่ยเรียกว่าตอบสนองความต้องการของคนรุ่นใหม่นะคะได้อย่างครบทุกอย่างเลยค่ะแล้วก็ทุกตารางนิ้วด้วยค่ะ
แล้วสำหรับโครงการนี้สร้างอยู่บนพื้นที่กี่ไร่คะแล้วก็มีห้องให้เลือกกี่แบบบ้างคะ
ค่ะ Stylish Condo นะคะสร้างอยู่บนพื้นที่ 2 ไร่กว่านะคะด้วยจำนวน 2 อาคารนะคะทั้งหมด 99 ยูนิตค่ะซึ่งจัดเป็น private condo นะคะ แวดล้อมด้วย Facility นะคะมีทั้งสระว่ายน้ำฟิตเนสนะคะแล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยค่ะซึ่งเราเน้นด้วยระบบรักษาความปลอดภัยนะคะแล้วก็คุณภาพเรื่องของวัสดุและการตกแต่งค่ะ
แล้วก็อยากทราบถึงราคาหน่อยค่ะต่อตารางเมตร
ตอนนี้นะคะ Stylish Condo เปิดมาก็ตอนนี้ก็ 10 ยูนิตสุดท้ายแล้วนะคะก็ยังมีห้อง ให้เลือกอีก เริ่มตั้งแต่ 42 ตารางเมตรนะคะจนถึง 122 ตารางเมตร one bedroom two bedroom แล้วก็ penthouse นะคะเริ่มต้นที่ตารางเมตรละ 72,000 บาทขึ้นไปนะคะ
ค่ะแหมฟังแล้วน่าสนใจมากๆแล้วก็น่าลงทุนมากๆเลยนะคะสรุปว่าเหลือกี่ยูนิตนะคะตอนนี้
ตอนนี้ค่ะ 10 ยูนิตสุดท้ายนะคะสำหรับ Stylish เชียงใหม่คอนโดมิเนียมค่ะ
น้อยมากเลยนะคะต้องให้ท่านผู้ชมรีบจองซื้อเลยถ้าสนใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็สามารถขึ้นไปดูได้นะคะถ้ามีโอกาสได้แวะขึ้นไปเชียงใหม่นะคะอยากให้ไปชมวิวจริงแล้วก็ห้องจริงค่ะที่เราตกแต่งเสร็จนะคะ ห้องก็เริ่มตั้งแต่42 ตารางเมตรนะคะของเราขึ้นอยู่ที่ one bedroom ขึ้นไปนะคะแล้วก็ยังมี2ห้องนอนและยังมีเพนท์เฮาส์ให้เลือกอยู่ด้วยนะคะ
ค่ะจริงๆเรามีข้อมูลที่อยากทราบอีกมากมายเลยนะคะแต่วันนี้เนี่ยหมดเวลาแล้วนะคะยังไงก็พบกับคุณเสาวนิชสุวรรณแพร่ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าใช่ไหมคะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะทางรายการของเรานะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณเสาวนิชสุวรรณแพร่นะคะผู้จัดการทั่วไปบริษัทสยามเรียลเอสเตทโซลูชั่นจำกัดค่ะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ